อันนี้ทำหน้าที่อะไรตัวนี้ครับ
กรองฝุ่นครับ
ของฝุ่นที่สายพาน
ใช่เนี่ยสมมติว่าอันนี้จะอยู่ อันนี้จะเข้าสายพานไปใช่ไหมครับครอบตรงเนี้ยมันจะดูดอากาศเข้ามาใบพัดจะทำหน้าที่ดูดอากาศ
ใช่ครับ อ่า ครับ
ดูดอากาศจากข้างนอกเข้ามาเพื่อระบายความร้อน
อื
ข้างในชุดข้างพวกสายพานแล้วก็จะออกตรงนี้
ม อ๋อที่มีรูข้างหลังนี้
ใช่มันจะออกตรงนี้
ครับ
ถ้าตรงนี้มันตันเมื่อไหร่หรือว่าสกปรกอากาศมันก็จะไม่โฟ
อืม
อากาศเข้าไปหมุนเวียนน้อยสายพานก็จะเสื่อมไว
อ๋อ
เนี่ยครับ
ทุกๆ6,000 โลสมควร
ใช่ครับถ้าออกทริปบ่อยๆด้วยนะโอ้โห6,000
ถอดล้าง
โลกำลังดีครับ
อ๋อครับผม
มันถอดง่ายครับถอดแค่ตรงนี้ออกมาแล้วก็
อืม ไม่รู้เลยเนี่ย
ใช่มันก็เหมือนไส้กรองอะครับตัวหนึ่ง
โอ้โห แต่ดีหน่อยก็คือมันถอดล้างเองได้ไม่ต้องเปลี่ยน
ใช่ แต่อย่าขาดอย่าพังนะ400
โอ้ 400
เนี่ยแค่ฟองน้ำ400ผมงงเลย
อันนี้ควรตากให้แห้งแล้วค่อยใส่ใช่ไหมครับ
จริงๆบีบให้แห้งแล้วก็ใช่เป่ามีไดร์เป่าผมก็เอาไดร์เป่าผมเป่าก็ได้
อ๋อ
หรือถ้าสมมติ ถ้าไม่มีอะไรเป่าก็บีบให้มันแห้งที่สุดให้มันหมาดๆนะครับแล้วก็ใส่เข้าไป
อืม ก็จะทำให้
เนี่ยครับมันอากาศมันดูดเข้า
ทำ ครับ
ปุ๊บก็จะผ่านไอ้ตัวนี้มันจะคอยกรองพวกฝุ่นพวกดินพวกหินเวลารถมันวิ่งเข้ามันกระเด็น
อืม อืมทำให้ระบายความร้อนได้ดีขึ้น่
ใช ครับ
แล้วก็ลดความเสื่อมของสายพาน
สายพาน ใช่ครับ
โอเคครับ
บางคน30,000 โล40,000 โลไม่เคยล้างอะครับ
โอ้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
ใช่แล้วสายพานเขาเพิ่งเปลี่ยนมาอย่างเงี้ยสมมติอ่ะ24,000เขาเปลี่ยนสายพานแล้วเขายังไม่ได้ถอดตัวนี้มาล้าง
อืม
รถบางที30,000นิดๆสายพานเขาก็เริ่มแตกลายงาแล้วครับ
โอ้
มันช่วยยืดอายุได้เยอะจริงๆครับ
ใช่ ช่วยยืดอายุงาน
ใช่
อืม
อากาศมันโฟมันก็ดีอากาศเย็นเข้าไปหล่อเลี้ยงข้างในเยอะ
อืม
ชุดข้างเป็นระบบเปิด
อ่าครับ
ดูดเข้าแล้วก็ ของยามาฮ่าจะเป็นระบบปิดดูดเข้าแล้วก็อากาศขึ้นด้านบน
โอ้ ให้แบบให้มันไอระเหยขึ้นออกแบบออกไปเองอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ครับอันนี้ออกนี่เลย